ท.ทหารอดทน กองทัพไต้หวันเริ่มเรียกพลทหารกองหนุนเข้ากรมกองเพื่อฝึกซ้อมความพร้อมเพรียงนะครับเดินเท้าระยะทาง 10 กิโลเมตรก็เป็นหนึ่งในตารางฝึกซ้อมที่ต้องเดินเท้าไกลที่สุดของหลักสูตรพลทหารทุกคนต่างก็เดินด้วยท่าทางทะมัดทะแมงเข้มแข็งจำลองเหตุเมื่อเจอเหตุถูกโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามโดยหมอบลงอย่างพร้อมเพรียงกันโดยทันที นายหลี่เจิ้นลู่เลขาของกองบัญชาการทหารกองเกินบอกว่า
他们达到90 以上哈，所以他们的士气我觉得是没有问题的。
ทหารกองเกินเข้ารายงานตัวเกินกว่า 90% คิดว่าพวกเขานั้นมีขวัญและกำลังใจดีมากทีเดียวเมื่อเดินทัพผ่านหน้าโรงเรียนประถมก็มีเด็กนักเรียน 80 คนยืนโบกธงชาติเปล่งเสียงให้กำลังใจขอบคุณที่มีพวกท่านทหารหาญเยี่ยม
让他们知道说
ครูใหญ่ซ่งเหวยเจี๋ยก็บอกว่าก็ต้องการให้เด็กๆรู้ว่าภารกิจสู้รบนั้นต้องเหน็ดเหนื่อยลำบากมาก
这些战备任务那是非常的辛苦的。那尤其最近那个乌克兰的战争那更显得我们保家卫国军人的重要性，
โดยเฉพาะเมื่อเกิดสงครามที่ยูเครนก็ทำให้รู้ว่าทหารนั้นมีความสำคัญในการปกป้องประเทศชาติมีภารกิจสำคัญใช้โอกาสนี้สอนเด็กๆไปในตัวด้วยต่อจากนี้ก็ยังมีโปรแกรมที่จะต้องฝึกทหารกันต่อไปเพื่อเตรียมพร้อมปกป้องประเทศชาติต่อไปกฤษณัยสารพาสรายงาน
还有他们的那个责任的重大。所以借这个机会来教育孩子。